เอาไปที่แมนยูบ้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพี่ง้วนพี่ท็อปครับ
ครับ
สิ่งที่ผมแบบ อยากจะถามอยากจะคุยเลยนะสำหรับเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือผมอยากจะถามพี่ง้วนเลยครับว่าสมมุติ โดไม่กลับมาแล้ว
ครับ
ทีมตอนเนี้ยของแมนยูเนี่ยพี่ง้วนว่าไหวไหม top four เนี่ยไหวไหม
ผมว่าไหวนะผมว่าไหว
อืม
คือโดถามว่าโดเป็นนักเตะที่ดีไหมดีแต่ว่าถ้าโดไม่มีใจกับทีมผมว่าทางสโมสรคงไม่ไล่หรอกนะครับเพราะว่า
อืม
โดเองก็เป็นผู้เล่นที่ ดีอยู่แล้วที่เก่งอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันไม่มีใจเล่นแล้วมันไม่ได้หรอก
อืม
อ่า
นะครับแล้วอย่างเทนฮาร์ดเองแล้วก็การปล่อยป็อกบาไปเนี่ยมันก็โอเคแล้วทุกคนก็อยากจะให้ปล่อยแหละ
อืมอืม
ถูกไหม งั้นทีมต้องการสภาพทีมที่มันเป็นUnity มากกว่านี้หน่อย
ครับ
แล้วอย่างคือเทนฮาร์ดเองก็ เอาง่ายอ่ะผมว่าดุอ่ะ ดุเอาเรื่อง
ใช่
เออผมก็ว่าดุ
แล้วกัน
อ่าใช่ใช่
นะ
ดุ
ผมว่าดุเงิน
เอาเรื่องจะเห็นเลยวิธีการเล่นของเขาเนี่ยดุดันมากกว่าเดิม นะบรูโน่แม้กระทั่ง เฟสเองหรือว่าใครเองผมว่ามันดูโอเคดูหลายเรื่อง
อืม
นะแม็กควายก็ยังไม่ได้การันตีเนี่ยผมว่าโอเคเลยโอเคมากด้วยผมมันก็เหมือนที่ทุกคนเอ้ยว่าอยู่เป็นซูเปอร์สตาร์ทีมช่วงทีมชาติไม่เกี่ยว
อืม
ถ้าอยู่ในทีมของผมคุณก็ปฏิบัติตามอ่ะเอาง่ายและอย่างถ้า
อืม อืม
อ่า
สโมสรปล่อยให้เขาทำเต็มที่ผมเชื่อว่าสนุก ฤดูกาลนี้สนุก เลยแหละ
อืม
ด้วยสไตล์การเล่นความดุดันของทีมเนี่ยโอ้โห มาหมดแม็กคงเมเนยโอ้โหมาดุกว่าเดิมเอาง่ายถ้าโค้ช support ทุกคน
อืม
นะมุ่งมั่นนะ
อืม
ตั้งใจเล่นมากกว่าเดิมเนี่ยนะครับผมว่าไม่มีปัญหา การที่บอกว่าปีแบบมันจะเห็นช่วงที่แมนยูทำก็คือตอน โซชามาคุมหรือว่า ลังนิกมาคุมผมว่ามันจะเห็นมันคือเวลาโดนนำแล้วมันท้อ
อืม
มันแบบไม่มุ่งมั่นอ่ะมันกลายเป็นแบบมันกลายเป็นแผ่วไปเฉยแทนที่มันจะ
พอ
อืม
โดนนำไปเนี่ยคุณต้องใส่ทุ่มเทไปอีก200 300เนี่ยมันแทบจะไม่เห็นแมนยูสมัยก่อนนู้น
อืม
อ่าอ่าอ่า
มันจะไม่เห็นตรงนั้นเลย มันกลายเป็นแบบ เสร็จเลยถ้าโดนนำทีไรก็มีโอกาสแพ้ เยอะ
อืม
ซึ่งเราจะไม่เคยเห็นแมนยูสมัยก่อนนะ
อ่า
ความมุ่งมั่นมันน้อย
อ่ะ
แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าความมุ่งมั่นกลับมาแล้ว
ครับ
ครับ
เทนฮากเองก็ค่อนข้างที่จะโหดอ่ะ
อืม
กฎระเบียบเยอะแยะเลย นะ
เออเออเออ
ซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งสำคัญ นะมาส่งมาสาย มีเทรนเนอร์ส่วนตัวมีอะไรส่วนตัวต้องแจ้ง นะเพื่อที่จะต้องเอาส่วนของสโมสรเป็นหลักอย่างเรื่องการทานอาหารการ
อืม
กินยาการ supplement พวกอะไรต่างๆเนี่ยนะสำคัญ นะคุณจะกินของคุณเองไม่ได้ต้องให้สโมสรกินแล้วก็จัด ไม่ใช่คุณมีส่วนตรงส่วนตัวจะมาโอเวอร์ไม่ได้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดี
เออ
นะ
อ่ะพี่ท็อปพอเห็นนัดอื่นๆของแมนยูหลังจากที่เราเห็นไปสองเกมใช่ไหม
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่หลังจากที่เราเห็นเขาเล่นมากขึ้นเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็
ดู
ก็ไปตามดูตลอดด้วยแมนยูอะตอนอุ่นเครื่อง
อ่ะ เป็นไงพี่ดูแบบวิ่งขึ้นเยอะขึ้น
รู้สึกว่า วิ่งเยอะขึ้น แล้วก็ดูแต่ละคนมันมีเป้าหมายว่าเออมันจะทำหน้าที่อะไรแต่ละคนมันรู้หน้าที่มันตรงของมันเองไง
อืม
ตอนนี้
อืม
ในเซนส์ในกรณีของอองโตนี่มาซิยาลเนี่ยเล่นดีขึ้นมากคนเป็นคนที่บอกว่าโอ้โหเป็นคนละคนเลย
ครับ อืม
พอเทนฮากมานี่จับมาเล่นหน้าเป้าแล้วมันเล่นดีมากไม่ว่าจะเป็นจังหวะสกอร์จังหวะวิ่งหาบอลจังหวะ ทำทางให้เพื่อนมาหมด แล้วเล่นเล่นเล่นกับแรดฟอร์ดเล่นจับคู่กันดีมากไป
อืม ครับ
ในช่วงอุ่นเครื่องนะช่วงอุ่นเครื่องเล่น
ช่วง
แรชฟอ
ดีมาก
เครื่องถือว่าดี
ร์ดก็มันแล้ว
ใช่
จริง
แต่สู้
ตอนนี้
ร้อนแรงไม่เท่าอาร์เซนอล
โอ้ใจเย็น
ๆเก็บไว้
อืม
อ่า
บ้าง
<laughs> เดี๋ยวยังไม่จบแมนยู
อ่
อ้าว
เดี๋ยวยังยูยังไม่จบ
า
บอกว่า แต่ในไลฟ์ของโด้เนี่ยผมก็บอกเขามีข่าววันนี้ไงว่า
อ้าว
แมนยูจะต้องจับต้องจะตกลงกับโด้ว่าให้ จะปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวได้แต่โด้ต้องต่อสัญญา1 ปี
เออ
เขียนต่อสัญญาเลย1 ปี หาทางออกไงเพราะว่าโรนัลโดอยากเล่นแชมเปี้ยนลีกมากพี่ง้วน
ครับใช่ใช่
คือเขาหาทางออกให้ก็เลยว่าให้ทีมให้โดสามารถปล่อยยืมไปได้1 ปีแล้วปีหน้ากลับไปอยู่แมนยู
มีข่าว กับแอตเลติโกมาดริดเหรอมี
อ่า ก็ของอยู่ตอนนี้อาร์เซนอลมาดริดเป็นตัวเต็งแต่ว่าทีมอื่นไม่รู้นะว่าจะก็จะมีทีมไหนอีก
ข่าวมา ครับ
แต่ว่าแอตเลติโกมาดริดก็มีปัญหาเพราะว่าแฟนบอกไม่เอา
แต่ว่า แฟนผมไม่เอาเหมือนกัน
เบื่อแล้วมั้ง
ทีนี้หน้าที่ของแมนยู
ไม่พี่มันเป็น อริเก่าไงไม่ได้อะ
อาลีเกา
หน้าหน้าที่ของแมนยูก็คือต้องพยายามไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้ปีนี้เพื่อปีหน้าได้เจอกับพี่โด
อืม อ่าเดี๋ยวเรานะ
อ่า
อืมอืม
มาตรฐานเขาสูงมากมาตรฐานเขาสูงนะ
ก็คือ พี่ท็อปจะมองว่าปีเนี้ยโดไม่กลับแมนยูแน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืมจริง
อืม
มีโอกาสเป็นไปได้สูง
แต่เขา อาจจะให้เวลาถึงเพราะว่าตลาดยังไม่ปิดนะต้นมันปิดเดือนกันยาไงเราสถานการณ์มันเปลี่ยน
อืมอืมอืม เดือนกันยาต้นเดือนกันยาเลยอืม
มัน สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยแล้วผมก็มองว่านะพี่อ้วนว่าแมนยูน่าจะซื้อกองหน้าอีกสักคนหนึ่ง เพราะว่ามันยังมันน้อยไป
อืม
เหลือใคร
มันน้อยไป อืม
ตอนนี้เหลือใครให้ซื้อบ้าง
ก็ไม่รู้แต่เป็นใครก็ได้ที่มาอาจจะเป็นสำรองมาซิยาวสำรองแรชฟอร์ดก็ได้เออ
เอามาซิยานไปเล่นมาซิยานไปเล่นแรชฟอร์ดไปเล่นมีสองผมว่าไม่พอนะนอกจากเขาจะเน้นว่าเอาบอล
อ่า อ่าไม่พอ
ลีกเดียว1 ใน 4ให้ได้ว่าเอา
ใช่
ตรงนี้ผมว่าสำคัญที่สุดที่จะไปแชมเปี้ยนลีก
ถ้าเล่นเราเล่นครบทุกถ้วยมันจะไม่พอเอาอืม
มันเน้นได้ก็โอเค แล้วก็มาเอเอคัพสักหน่อยโอเคละ
อืม
มันสองตรงนี้แล้วก็
ครับ
มันก็มีถ้วยเล็กกันเนาะ
เพราะผมยังไม่เห็นใครเลยต่อจากมาซิยาวแล้วจะเล่นกองหน้าผมยังไม่เห็นเลยนะ
อืม
แรชฟอร์ดเนาะมีก็มีสองคนเนี่ยนะ
ถ้ามันเจ็บขึ้นมา ก็มีแรชฟอร์ดคนเดียวอ่า
พอแก้ไขได้ซ่อมแซมได้
มีแรชฟอร์ดเล่นได้แต่พอเล่นพอได้
อ่า คนอื่นก็ถ้าไม่ใช่สองคนนี้ก็ไม่มีเลยไงก็ที่บอกว่าน้อยไปแมนยูต้องซื้อ
คนอื่นไม่มีเลยไม่มี เออ
มันน้อยไปหน่อย
ตำแหน่งนี้ต้องซื้ออืม
แล้วจริงๆแล้วทั้งสองคนก็ไม่ใช่หน้าแบบอาชีพเนาะ
ใช่พี่มันออกแนว
มันไม่ใช่หน้าอาชีพมันไม่ใช่หน้าอาชีพ
ข้างๆมากกว่าอืม
แล้วช่วงหลังเขาโดนไปเล่นข้างๆไงทั้งสอง
มันไม่ใช่หน้าอาชีพ
อืม
คนอ่ะ
มันไม่ใช่หน้าอาชีพมันก็จะเหนื่อยหน่อย
มันตอนนี้หน้าอาชีพก็หน้าเป้าก็มีฮาโอ้โหตอนนี้เด่นๆมันก็ไปหมดแล้วนะที่นึกออกเนี่ย
ใช่ใช่
เออ ใช่ไหม
มันอยู่เล่น
ก็เดี๋ยวรอลุ้นแล้วกันนะแมนตอนนี้ก็ยังนึกไม่ออกว่ามีข่าวกับใครเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องของ
โอ้อยู่เล่นในบ้านมันก็จบเนาะ
ไอ้แฟรงกี้พอไม่มี อาจจะมาแล้วเนี่ยโอ้โหโดนปฏิบัติตัว จากบาร์เซโลนาก็ น่าสงสารเหมือนกันนะ
เล่นตัว
หรือ
อือฮึ
มันเป็นวิถีทางครับพี่ง้วน
ครับวิถีทาง
คือ คุณไม่ย้ายคุณก็ไปเล่นตำแหน่งกองหลังไป
คือบาร์เซโลนาต้องการกลางหลังอะโห
เนี่ยเหรอ
เล่นเซนเตอร์โห
ซื้อ
เออสงสารมันนะจริง
เลวานมาซื้อ ของลีดไอ้ชื่ออะไรนะ
ๆอ่าลาพินญา
ลาฟินยามาโอ้โหยิงด้วยโอ้
ใช่
ยอดเลย
โอ้
ไม่มีเงินนะไม่มีเงินบาซ่าไม่มีเงิน
ซื้อมาทำงานซื้อมาทำงานเลยซื้อมาทำงานทันที
เอ้ยเขาบอกแล้วเขาเคลียร์แล้วเขาเคลียร์แล้วเขาเคลียร์แล้ว ลาลิก้าเขาเคลียร์ให้แล้วเออเขารู้สำนึกแล้วแหละว่าการที่บีบจนให้บาร์ซ่าปล่อยเมสซี่ไปเนี่ยมันทำร้ายกับ
ส่งผลกันไหน
ลีกเขายังไง
อืม
เนาะ
อืม
โอเคได้แล้วเมสซี่อยู่ก็ยังทำบางสิ่งบางอย่างได้แต่ว่าเมสซี่เองผมเชื่อว่ามันฝรั่งมันก็ไม่ได้มองเรื่องแบบบุญคุณแล้วมันเหมือน จะมองมันถ้าผมเป็นเมสซี่ผมอยู่นะ
อืม
อืม
อยู่คือโอ้โหเขาเกิดที่นี่ตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
แต่มันก็ไม่ลดเงินเดือนไงพี่ตอนนั้นอ่ะมันก็ไม่ลดเงินเดือนไง
คือมันถ้ามันลงมาสัก10%ถ้าเมสซี่มีใจด้วยผมว่าเขาช่วยสโมสรเนี่ยเขาเกิดมาที่นี่เนี่ยเขาสร้างชื่อเสียงให้บาร์ซ่าเนี่ย มันมหาศาลละแต่ไปมองผมว่าเงินแบบเล็กน้อย
นั่นดิ อืม
จากมันไม่เยอะจริงๆครับเมสซี่ผมว่าเชื่อว่าถ้าเขาอยู่ที่นี่เขาสามารถที่จะประคับประคองสโมสรได้แล้วอย่างคือ แฟนบอลจะมีความหวังมากกว่านี้หน่อย
อืม
พี่ถ้าเขาเสริมอย่างตอนเนี้ยผมว่าเมสซี่ก็อยู่ต่อต่อให้เงินเดือนเท่าไหร่เฮ้อะ
อ่าใช่ใช่
อ่ะถูกป่ะแต่ตอนนั้นอ่ะตอนที่เมสซี่อยู่มันไม่มีวี่แววจะทำอะไรให้มันดูดีขึ้นเลยมีแต่แบบให้เขาอยู่คนเดียวโดดๆอะไรเงี้ย
ครับ ใช่ ก็ไปดู
เป็นเดอะแบกอยู่ตอนนั้น
เมื่อแมตช์ที่แล้วที่สเปนที่บาร์ซ่าเล่นกับบียาร์เรอัลโอ้โหนึกว่า
เออ
อืม
ไปงานศพ เนี่ย
อืม
<laughs> เงียบเลย
แฟนบอล50,000 กว่านึกว่าไปงานศพ เงียบกิ๊บ
อ่ะ อ่ะนะ
โอ้โหนี่อะไรนี่บาร์ซ่าเหรอเนี่ย
เออ โอเคโอเคกลับมาที่
อ่าแมนยูต่อ
ผมว่าแฟรงกี้ไม่ได้มา ก็ต้องรอดูอะว่าบาร์ซ่าจะบีบแฟรงกี้ให้มาแมนยูได้หรือเปล่า
ไม่มาแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เกิดได้แมนยูผมว่าแมนยูเขาไม่เอาแล้วล่ะอย่างนี้ช้า
อืม
แมนยูเขาจะเอาอีกสามคนใช่ไหมพี่ท็อป ที่เขาเล็งๆไว้แทน
ครับ
อืม
โรเบนเนเวสใช่ไหม
อืม
เตเลมองก็มีด้วยนะของพี่เตเลมองจะโดนฉกหรือเปล่า
ครับผม
โดนฉกก็มีตัวอื่นแหมเดี๋ยวซื้อตัวอื่นได้
เออ
เอามีตัวอื่นนะเออ
เออนะก็โอเคนะ
มีตังค์มีตังค์
เออ
โอเคอยู่